สวัสดีท่านแมวทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของแมว นี่ก็เป็นแมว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  <laughs> ใช่ มึงก็แมว ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ The Cats Paradise ตอนนี้เราก็จะมารีวิวเกมที่ทาสแมวควรจะต้องมีอยู่ในโทรศัพท์ของท่านนะครับผม เกมนี้เป็นเกมที่เล่นสบายๆนะง่ายๆ ผ่อนคลายหลังจากเลิกงานอะไรประมาณนี้เวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นแล้วกลับมาก็มาเล่นก็ได้ หรือว่าว่างๆก็ค่อยมาเล่นปล่อยเครื่องทิ้งไว้แล้วก็รอลุ้นอย่างเดียวว่าแมวตัวไหนจะมาหาเราบ้างนะครับและเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่สร้างโดยนักพัฒนาเกมของคนไทยด้วยนะครับ ความสนุกของเกมนี้นะฮะอยู่ที่เราต้องคอยหาแมวหน้าใหม่ๆนะครับเพื่อทำการถ่ายรูปแล้วก็ปลดล็อกสิ่งของต่างๆที่แมวให้ของขวัญมานะครับถ้าเราบังเอิญเปิดมาเจอแมวก็ถ่ายรูปเก็บไว้แต่ถ้าเปิดมาแล้วไม่เจอไม่เป็นไรเพราะว่าแมวมันจะทิ้งของขวัญมาให้เราเราก็สามารถไปเช็คได้ตรงด้านล่างว่ามีแมวตัวไหนมาบ้างแล้วก็ทิ้งไอเทมอะไรไว้ให้เราแล้วก็ไอเทมเนี่ยสามารถเอาไปทำภารกิจปลดล็อกนู่นนี่เยอะแยะอัพเลเวลโอเคตัวเกม The Cats Paradise เป็นไงเดี๋ยวเราเข้ามาดูในเกมกันเลยก่อนอื่นเลยนะครับเข้าไปโหลดแอปชื่อว่า The Cats Paradise ในโทรศัพท์ของท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android มีทั้งคู่นะครับผมก็เข้าไปโหลดเข้ามาเปิดเข้ามาถึงปุ๊บจะเจอหน้าข่าวสารก่อนเลยนะครับนี่หน้าที่2จะเป็นนี่ไฟล์เฉโปคือค้นหาแมวเซเลบตัวนี้ส่วนตรงนี้นะครับถ้าใครหาเจ้าเฉโปได้นะครับคุณทำการถ่ายรูปมันเดี๋ยวนั้นเลยเพราะว่าไอเนี่ยมันจะออกมายากมากแล้วมันก็เป็นแมวที่เอาแต่ใจมากๆรีบกดแชร์แล้วก็แฮชแท็กไปเลยที่ The Cats Paradise Game นะครับแล้วทางเจ้าของเกมเนี่ยเขาจะสุ่ม15 อันดับแรกใครเป็นผู้โชคดีก็จะได้คนละ200โก เยอะเลยนะ200โกเนี่ยสามารถซื้ออะไรได้ต้องเยอะแยะรีบถ่ายรีบแฮชแท็กกันแล้วกันเราเข้าไปในตัวเกมกันเข้ามาเจออะไรเจอกระถางอาหาร1อันเหมือนเป็นเศษที่แมวกินแล้วด้วยจริงๆเนี่ยตอนเริ่มเข้าเกมมาครั้งแรกมันจะมีการสอนเริ่มต้นระวังอาหารแมวไว้ก่อนเลย นี่อันนี้เป็นอาหารแบบอาหารกาก <laughs> อาหารที่เขาแถมมาให้นะฮะตรงซ้ายล่างนี่ดูตรง coin นี่ผมมี 200,000 silver มันมี 200,000 ทางแอดมินเขา add มาให้ผมก็จะทำการถลุงโชว์นะครับไปที่ร้านค้าก่อนเลยเริ่มต้นต้องซื้อของก่อนซื้ออาหารก่อนอันไหนแพงอันไหนแพงนี่เลย80ทอง80โกซื้อครับ ซื้อ ต่อมาซื้อของเล่นครับเขาบอกว่าให้ซื้อของเล่นที่แมวชอบเล่นเรามีตังค์ครับเรารวยแพงที่สุดก่อนเลย มา จริงๆตรงเนี้ยมันต้องเล่นเป็นเลเวลไปเราต้องทำการสะสมของที่แมวเขาให้มาแล้วก็ไปดูตรงภารกิจครับว่ามันได้ครบหรือยังถ้าได้ครบปุ๊บเราไปกดรับภารกิจได้เลยแล้วเลเวลมันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วพอเราเลเวลสูงขึ้นปุ๊บมันก็จะมาปลดล็อกสิ่งของที่มันขึ้นว่าปลดล็อกเลเวล2เลเวล3เลเวล4ตามเลเวลที่เรามีนะครับมันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าหากคุณรีบเก็บเลเวลไม่ทันแต่อยากได้ของชิ้นนี้แล้วก็สามารถซื้อครับโดยการเอา coin ที่มีเนี่ยนะฮะกด ปลดล็อกเลเวล8จึกของชิ้นนี้ยังไม่พร้อมใช้งานสามารถซื้อได้เมื่อผู้เล่นเลเวลถึงเลเวล8หรือว่าจ่าย350ทองเพื่อปลดล็อกใช่เรามี 200,000 ซื้อครับรวย ซื้อให้หมดบอลลูนซื้อให้หมด หรือถ้าใครไม่รีบก็เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆจนเลเวลถึงแล้วค่อยซื้อของก็ได้จะได้ไม่ต้องเปลืองเงินแต่อย่างผมรวยรวยซื้อเลยรวย แล้วเราก็เอาของไปวาง อยู่ในกระเป๋า นี่เอาอาหารพรีเมียมกันเลย อาหารพรีเมียมวางเลยแล้วก็ catnip ในแมวชอบมากมันคือกัญชาแมวเอาแต่ไม่มีพื้นที่มีแค่นี้คืออาหารน่ะตอนหนึ่ง map เราจะวางได้แค่1อันถ้าเราขยายบ้านเราจะวางได้ทั้งหมด2อันแล้วก็ของเล่น วางเป็นอันนี้แล้วกัน นี่โอ้โหแม่ง <laughs> อันเดียวเกือบเต็มบ้านแล้วอะ เราของแมวเมียว โอเคน่าจะเต็มละแล้วเราก็ทำการพับจอไปเราทำการพับจอแล้วเปิดเข้ามาใหม่ก็ยังไม่มีในระหว่างที่แมวมันยังไม่มากินเนี่ยเราก็จะไปรีวิวตรงส่วนอื่นอัลบั้มแมวก็จะมีแมวที่สะสมโอ้หลายตัวมากเยอะนี่มีเฉโปด้วยเฉโปอยู่นี่เฉโปเนี่ยเป็นแมวเป็น rare item rare แมวอ๋ออันนี้เป็นฉากไอที่เลื่อนอยู่ข้างหลังสามารถสะสมของ3ชิ้นนี้เพื่อการปลดล็อกแต่ถ้าไม่มีของ3ชิ้นนี้แล้วเราอยากปลดล็อกเรามี coin ก็ปลดล็อกไปเลย ก็จะเปลี่ยน background หลังเห็นไหมฮะ ส่วนตรงนี้ฉากอันนี้สำคัญแน่บ้านตรงนี้ตอนนี้มันเป็นแค่ ฉากเดียวหน้าตรงๆใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากขยายเรามีตังเรารวยไงเราขยายพื้นที่ไปเลยครับ ปึ๊บ นี่ไงแมวมาแล้ว เห็นไหมฮะก็จะมีพื้นที่บ้านขยายมากขึ้นจากเมื่อกี้มันมีแค่ฉากนี้ฉากเดียวเราสามารถเลื่อนได้แล้วเราก็สามารถวางของได้เพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราวางเลยแล้วกัน เมื่อกี้มันแคนนิปวางไม่ได้ใช่ไหมเราขยายบ้านเราน่าจะวางได้นี่วางได้ละ ตรงนี้กลับมาดูที่แมว ก็คลิกไปที่ตัวแมวเราก็จะได้ของ เห็นไหมฮะเมื่อกี้จะได้คุณได้รับกระดิ่งแดง1อันคุณได้รับกระดิ่งทองก็สะสมไปคุณได้รับเหยื่อล่อแมว ตรงนี้ อ้าวนี่เฉโปนี่เฮ้ยดวงดีว่ะเฮ้ยโปกูได้มึงออกโปเห็นไหม นี่ มึงออกมาง่ายมากเลยไหนมึงบอกว่าแรงไงวะไม่เห็นแรงเลยแป๊บเดียวเจอเลยทีเดียวเจอเลยเนี่ยนี่หน้ามึงเนี่ยเนี่ยจออยู่นู่นมึงมองอะไรตรงนู้นน่ะนี่จออยู่นี่โอ้ยหาโคตรง่ายเลยกากว่ะไป ในส่วนตรงนี้ครับเราต้องมาทำการถ่ายรูปเข้าตรงที่เมนูแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ แชะที่แมวเลือกเราจะถ่ายเฉโปก่อนชึก <laughs> แม่งเหมือนแมวอวกาศเลยพอเราถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเรากลับมาดูที่ อัลบั้มโอ้นี่ไงติดมาแล้วเห็นไหม นี่เราสามารถเอารูปขึ้นอัลบั้มแทนก็ได้พอเอารูปขึ้นโปรไฟล์แทนใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นหน้าอย่างนี้เป็นตอนที่ทำอะไรอยู่นั่นเองเชโปเป็นแมวสกอตติชโฟลด์นิสัยตลกน้ำหนัก 4.3 กิโลปรากฏ 1 ครั้งไอเทมตอบแทนก็จะเป็นหนู เกมนี้นี่สำคัญตรงการสะสมแมวฮะแล้วก็สะสมสมบัติของแมว ซึ่งสมบัติอะที่จะได้มามันจะให้ก็ต่อเมื่อมันออกมาหาเราจนถึงระดับที่มันพอใจแล้วมันจะให้ของขวัญมา สมบัติของแมวเช่นเฉโปเนี่ยฮะก็จะให้ต้นข้าวสาลีมานะครับแต่ผมยังไม่ได้น่าจะยากหน่อยเพราะไอ้นี่มันเป็นแมวที่มันไม่ค่อยสนใจโลกเท่าไหร่รักสันโดษนะครับถ่ายรูปแมวเราต้องสะสมแมว แชะเก็บ ถ่ายแชะเก็บ พยายามเก็บให้ได้ทุกตัวนะครับถ้าเก็บไม่ได้ก็รอครั้งหน้าเอาส่วนอาหารเนี่ยเรามาดูเพราะแมวมันมาเยอะหลายตัวแล้วเรากดดูปุ๊บตอนนี้แมวมันมากินเยอะแล้วก็ใกล้จะหมดแล้วเราสามารถเติมได้เลยหรือว่าจะรอให้มันหมดก่อนก็ได้แต่เรารวยครับเราก็เติมไปเลยครับเรารวยไม่มีวันหมดอยู่แล้วชีวิตจริงทำไม่ได้ไงรวยแต่ในเกมต่อมาเรามาดูภารกิจเพราะว่าเราได้ของจากแมวหลายๆตัวแล้วเรามารับ quest จึง เราผ่าน quest แล้วก็รับนี่พอเด้งขึ้นไปปุ๊บก็จะได้ EXP ขึ้นมาส่วนตรงนี้ครับคือข้อเสนอพิเศษของทางตัวเกมเขาทำให้คือข้อเสนอพิเศษมากๆเปลี่ยนภารกิจใหม่ด้วยการดูวิดีโอของเรากดใช่เพื่อดูหรือไม่เพื่อกลับพอดูวิดีโอเสร็จครับเขาก็จะ reset quest ให้ใน3 quest นี้เขาจะได้รับ quest ใหม่เข้ามาต่อไป นี่โบนัสพิเศษแต่ละวันเนี่ยเราจะได้คูปอง1อันวันที่3ขึ้นไปจะได้2อันวันที่6ขึ้นไปก็จะได้จำนวน3อันต่อ1วัน นะฮะวันที่9ก็จะได้4อันมาหมุนกงล้อกันเลยเพื่อได้รับของ กดหยุด ชึก ได้เลย แหมงคุณได้รับเงิน300อ่ะหมุนอีก ปึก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  ได้ทอง โอ้โหได้2ทอง ทำไมมันน้อยจัง คูปองไม่พอผมแนะนำมีรูปวิดีโอกดเข้าไปครับรับไปเลยฟรีกงล้อ1ครั้งเมื่อดูวิดีโอของเราเมื่อกดวิดีโอเนี่ยดูเสร็จปุ๊บกลับมาเราจะได้คูปองเพิ่มมา1ส่วนตรงนี้เป็นการเติมเงินเขาทำระบบ in app purchase คือซื้อในเกมหรือจะไม่ซื้อก็ได้ก็จะเป็นการเก็บ silver แต่ผมชอบระบบที่นี่อันนึงคือมันแฟร์สำหรับผู้เล่นมากคือการแลกเงินครับนี่เอาเหรียญทองไปแลกเป็นเงินแล้วกดยืนยันไปน้อยเกมมากครับที่เขาจะเอาเงินที่เราหาได้เองเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นทองบางคนเนี่ยเล่นแบบไม่ชอบเติมตังค์ก็จะสะสมเองสะสมไปเรื่อยๆพอเงินเยอะๆปุ๊บแล้วก็เอาไปแลกเป็นทองถ้าขยันหน่อยก็ลองทำแบบนี้ดูแล้วกันส่วนตรงนี้ก็เป็นการชวนเพื่อนใน Facebook ก็กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นการ เชิญชวนเพื่อนว่าเราจะติ๊กเพื่อนคนไหนบ้างว่าจะส่งเกมนี้ไปให้เขาลองเล่นดูแล้วเราก็จะได้คอยกลับมาส่วนตรงนี้แผนผังครับคือเราต้องทำการค้นหาแมวจากตัวฝั่งซ้ายให้เจอแล้วมันก็จะทำการปลดล็อกฝั่งขวาถ้าสมมติว่าเราไม่เจอฝั่งตัวซ้ายเนี่ยฝั่งตัวขวาของสายนั้นเราก็จะไม่มีทางที่จะเจอแมวตัวนั้นได้เลยซึ่งเราต้องสะสมแมวไปเรื่อยๆอย่างที่บอกฮะเราต้องค้นหาแมวหน้าใหม่ๆอยู่ตลอดนะครับผมก็ประมาณนี้ตัวเกมน่ารัก นี่ไอตัวนี้เดี๋ยวนะมันทำท่าเดียวกันหมดเลย <laughs> มีตัวนี้ตัวเดียวที่หันตูดออกมาเรามาดูฉากเราสามารถซื้อได้ว่าจะเปลี่ยนฉากเป็นแบบไหนเรารวยครับซื้อแม่งหมดเลยเปลี่ยนฉาก เราไปดูฉากต่อไปกัน เป็นทะเลสาบนี่ไงการรับรางวัล กดรับรางวัลปุ๊บนี่จากพี่เฉโปให้อะไรมา เหรียญเงินหูโปมขี้งกอะให้แค่เงิน32เองนี่ตัวนี้ให้ทองด้วยไม่ใช่ให้แค่เงินนะนี่คือให้ทองด้วยนะกดรับหมดเลยฉากต่อไปเป็น เฮ้ยอันนี้หรูโอ้โหแม่งริมชายหาดเลยโคตรเท่อะมีอ่างจากุจี้ด้วยสามารถวางของ ตึกตึกได้เหมือนกัน อ่ะวางเสร็จแล้วดูเหมือนมันจะรกนะเสร็จแล้วเราก็พับจอเหมือนเดิมครับไปทำอย่างอื่นหลังจากไปทำอย่างอื่นมาเราก็เปิดเข้าแอปมาเหมือนเดิมครับเนี่ยเห็นไหมแมวมันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ประมาณนี้ตัวเกมน่ารักมากก็ลองโหลดมาเล่นกันดูแล้วกันนะฮะชื่อเกมว่า The Cats Paradise พวกทาสแมวทั้งหลายก็สามารถติดตามข่าวสารที่ facebook.com/thecatsparadise นะครับผมตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ส่วนใครที่มีทริคดีๆก็สามารถขึ้นไปโพสต์ในเพจของ The Cat Paradise ได้นะฮะหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะพวกทาสแมวนี่สมควรจะโหลดมามีทั้ง iOS และ Android นะครับว่าไงนะ อ๋อครับครับโอเคโอเคเดี๋ยวแล้วจบคลิปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไปทะเลาะกันต่อแล้วเจอกันใหม่กับผม kk ครับบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน <laughs> จะโมโหทำไมอ่ะ